ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ดอท คอม ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
วันนี้ เหตุผลที่หนิงขอแถลงข่าววันนี้เพราะว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันลามปามมาถึงครอบครัวหนิงน้องสาวหนิงคือคุณแนนต้องป่วยเข้าโรงพยาบาล คุณแม่หนิงนอนไม่สบายอยู่บ้านสามวันเครียดกับเรื่องข่าวที่มันไม่จบสักทีนึง ทั้งที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหนิงก็ เงียบมาตลอดสองเดือน ไม่เคยพูดอะไรเลยไม่ไปทำงานนักข่าวไปตามหนิงที่ทำงานก็จะมีหมายสารเปลี่ยนว่าหนิงไม่ได้ทำพิธีกรงานในวันนั้น มัน มันพอแล้วอ่ะเออคือถ้าตราบใดที่หนิงไม่พูดหนิงก็เชื่อว่าทุกคนก็ยังตามหนิงไม่จบวันนี้หนิงก็จะพูด อือฮึ เอาเป็นว่าหนิงใครข้องใจในเรื่องอะไรแล้วอยากจะถามถามดีกว่าค่ะ
คือเหมือนกับว่าพี่หนิงพยายามที่จะหยุดแล้วแต่อีกฝ่ายไม่ยอมหยุดหรือเปล่าคะเลยออกมาแถลงในวันนี้ค่ะ เกี่ยวไหมเอ่ย
อืม มีส่วนค่ะ
แสดงว่าที่เขาไม่ยอมหยุดมันมีผลกระทบต่อครอบครัวเราหมดเลย
คืออย่างล่าสุดเนี่ยนะคะหนิงก็งงมากว่ามันมีอินสตาแกรมใช้ชื่อหนิงปณิตาไปเขียนว่าเขาซึ่งหนิงไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลยทั้งที่แบบข่าวออกมาหนิงก็เงียบเลือกที่จะเงียบคือ คนประชาชนอาจจะไม่เข้าใจอาจจะว่าว่าวันนี้หนิงออกมาพูดทำไมแต่พี่นักข่าวที่อยู่ที่นี่ทุกคนหนิงเชื่อว่า เกินกว่าครึ่งที่โทรหาหนิงแล้วติดต่อหนิงไม่ได้ แล้วเกินกว่าครึ่งที่รู้ว่าบางงานมีหมายสารว่าเป็นหนิงทำงานในวันนั้น อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะหมายหมายเชิญเออโทษโทษหมายเชิญว่าว่าหนิงจะต้องทำงานในวันนั้นแล้วสุดท้ายก็คือหนิงไม่ไป เกินกว่าครึ่งน่าจะรับรู้ตรงนั้นซึ่งโอเค ถ้าน้องสาวหนิงไม่เครียดจนเข้าโรงพยาบาลแม่หนิงไม่เครียดจนป่วยหนิงก็จะไม่พูดอะไรหนิงก็จะเลือกที่จะเงียบ
ก็ ผมอุ้ย โหมันขังเลย เอ่อ ผมเนี่ยพูดไปหมดแล้วผมอยากให้จบตั้งแต่วันที่ผมลง Instagram นะครับวันนั้น ก็คิดว่าควรจะเงียบกันได้แล้ว เพราะว่าผมก็ผมก็พอแล้ว ผมก็บอกจริงๆว่า ตอนนี้มีความสุขกับการเลี้ยงลูกดูแลภรรยามากมาก อะไรที่พลาดที่ผ่านไปแล้วก็ก็ขอโทษทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งฝ่ายนู้นแล้วก็ฝ่ายนี้ โดยเฉพาะฝั่งนี้นะฮะที่นั่งตรงนี้แนนคือเพื่อนสนิทเพื่อนรักเลยหนิงก็คือภรรยาที่รักลูกสาวนะฮะครอบครัวผมทั้งหมดที่ต้องมานั่งปวดหัวกับข่าวข่าวไอ้ที่เราสร้างขึ้นมาเองเอ่อครอบครัวหนิงแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ต้องมานั่งคอยแก้ปัญหาให้เวลาใครถามว่าเอ้ยเพื่อนจินไอ้จินไปทำอะไรวะนี่ผมบอกเลย ผมทำจริง แล้วผมจบจริงนะครับ ตอนนี้ ผมมีแต่งานงานลูกแล้วก็ครอบครัวแล้วก็เมียนะครับ เท่านั้นเอง
มีการได้คุยกันกับทางโน้นแล้วหรือเปล่า
เออผมไม่คุยก็ผมก็เงียบพอแล้ว
ก็คือตอนนี้ก็คือไม่มีการติดต่อ
ไม่มีการติดต่อ
ไม่คิดที่จะแบบบอกให้เขาหยุดได้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จะไปห้ามใครอะครับ
อืม
อือฮึ
ใช่ไหมฮะผมคิดว่าจริงๆก็ไม่ได้อยากจะมาแถลงนะเพราะก็ไม่อยากจะโต้ไปโต้มา ไม่อยากจะสาวแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเออ ก็แต่ว่าโอเคก็ขอวันนี้ก็คือขอขอผมพูดแค่นี้คือผมออกมาผมจะบอกว่าผมเป็นลูกผู้ชายพอผมยอมรับในสิ่งที่ผมทำผิดนะฮะผมขอโทษครอบครัวผม ขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ตอนนี้ผมจะดูแลลูกผมให้ดี คือทุกวันนี้ผมตื่นมาก็เล่นกับลูกทุกเช้า ซึ่งมันก็ทำให้เราหน่วยยืนมองย้อนกลับไปว่า เอ้ยเราไปทำได้ยังไงวะ คือแบบยิ่งเห็นหน้าลูกทุกวันเนี่ย มันจะยิ่งแบบย้อนกลับไปไอ้ห่ากูทำได้ยังไงวะเนี่ยทำไมกูไปทำเรื่องเลวอย่างนี้วะ คือทำอะไรทำไมไม่คิดถึงลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ก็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 ถือว่ากำลังพยายามกลับให้ครอบครัวกลับมาดีกันมากๆอยู่นะฮะ ผมก็พยายามทำดีกับคุณหนิงเพราะเขาผิดกับเขามาเยอะนะฮะทำดีกับลูก แล้วก็ขอร้องเลยครับ แนนเนี่ยครับเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะฮะ อย่าเอาแนนเข้ามาเกี่ยวเลย เขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งทำงานปกติสุจริตนะครับ ขอร้องครับ
อือฮึ
แสดงว่ามันมีผลกระทบต่อตัวแนนแล้วแนนอยากจะ
ก็ มีค่ะมีเยอะมาก
แถลงอะไร อืม
มีหลายๆอย่างเลยทั้งเรื่อง
คือหนิงต้องพูดอย่างนี้ว่าในฐานะของน้องหนิงเนี่ยหน้าที่การงานของน้องหนิงทั้งสามคนที่ทำงานอยู่ก็ทำงานอยู่ในองค์กรที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วเขาจะต้องมานั่งตอบคำถามในเรื่องที่เขาไม่ได้รู้อะไรเลยแล้วแนนเองเนี่ยแนนคอยอยู่ข้างๆหนิงเหมือนผู้จัดการส่วนตัวหนิงเองด้วยซ้ำมีอะไรเขาจะต้องตอบทุกอย่างแทนหนิงแต่กลับกลายเป็นว่าทางฝั่งนู้นมาบอกว่าแนนเนี่ยไปใช้ถ้อยคำหยาบคายด่าเขาโน่นนี่โน่นนั่นบ้างซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา แนนไม่เคยไป
คือจริงๆเหมือนเขาหาว่าเราไปขอโทษเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาตรงๆคือตัวเล่าเลยฟังว่ากับพี่ตั้มเนี่ยรู้จักแค่รู้จักแบบเดินไปอ้าวพี่ตั้มหวัดดีแค่นั้นไม่ได้มีอะไรไม่ได้อะไรเกิดขึ้นเลย
ทำอะไร
แล้ววันนั้นที่คุณตั้มเขาอธิบายว่าเอ่อเขาไปรู้จักกับจินที่งานแต่งงานมั่นน้องคนเล็กนะคะ งานมั่นน้องคนเล็ก คือแนนก็เห็นเองอยู่กับตา แต่คือแนนไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครตอนนั้นเอาพุ่งตรง